อ่ะน้องมีนอยากถามแล้วได้ถึงคิวถามแล้วจ้าน้องมีน
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
หนูจะถามว่าวิชาเฉพาะนิติอะค่ะของมทอย่างเงี้ยจะมีการเปลี่ยนเกณฑ์ไหมคะ
ฮะเปลี่ยนเกณฑ์แปลว่าอะไร
แล้วก็ หมายถึงแบบยังไงอะ จะสอบไหม
คนสอบก็คนเดิมไงคนออกข้อสอบก็คนเดิมคืออาจารย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ออกข้อสอบเอง
ค่ะแล้วก็แพท7อย่างเงี้ยค่ะเขายกเลิกบางวิชาแต่หนูไม่มีวิชาที่ถนัดแต่จะไปสอบแพท1แทนได้ไหมคะ
ก็อยู่ที่เกณฑ์เขาอะครับ เขามีเกณฑ์อะไรเราก็ต้องสอบตามนั้นน่ะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะเลือกวิชามาแทนกันไม่ได้มันต้องดูตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ